สวัสดีครับผู้ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกันที่เจตามวิธีที่จะได้ผมได้ผมกลับไป ไอ้ที่ซอยลาดพร้าว127มาได้เลย อยากมาตอนนี้ได้เลยร้านเจ๊เล็กขนมหวานสาขาตลาดบางกะปิ วันนี้ตอนเช้า จะมาเยี่ยมเช้าทุกคน ว่างๆก็ไลฟ์สดสวัสดีเยี่ยมเช้ากัน
ที่ดีแน่นอนก็คือคนที่แบบซื่อสัตย์พูดจริงทำจริงไม่โกงกิน
เดี๋ยวซอยลาดพร้าว127และตอนไหนก็ไปตลาดบางกะปิ มาได้เลย เดี๋ยวส่งไปอีสกเบอร์ให้ยังไม่เอาออกสักที ว่าแล้วยังไม่เอาออก ถ้าเพื่อนมาเดี๋ยวเลิกเพื่อนให้เอาออกด้วย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ